วัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชายทุกท่านนะครับ มาพี่นะฮะสำหรับวันนี้ก็นะฮะเป็น EP นี้ก็จะเป็น EP เปิด พี่เลือกเลขกันนะฮะก็จะมี1 ถึง 100นะครับ ผมก็นี่ฮะนี่คือซีลใหม่ๆเลยนี่ฮะซีลใหม่ๆนะครับนี่ ครับ นี่ซีลเดิมจากวัดนะพี่ก็ นะครับ EP นี้ก็จะไม่ได้มาเปิดให้ชมนะพี่นะ จะมาแจ้งให้ทราบนะฮะใครที่นะพี่ๆที่อยากได้เป็นเลขนะครับนะผมนะแล้วแต่ดวงพี่ๆเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้ดูนะฮะแกะลังเลยนะครับ เดี๋ยวผมปาดให้นี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ฮะแกะให้ซีลเดิมครับซีลเดิมเลยพี่นะฮะ นะครับพี่นี่ ฮะ อึ๊บ นี่ เดี๋ยวผมปาดให้เลยนะครับ ซีลเดิมนี่ ซีลเดิมก็จะมาเป็นแบบนี้เลยพี่นะฮะมาเป็นแบบนี้เลย นี่ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเลย นี่ฮะ เดี๋ยวผมน้องขออนุญาตนะเทเลยนะพี่นะเพื่อ คลุกเคล้า กันนะครับนี่ ครับขอให้พี่ๆนะครับโชคดีนะครับ นะขอให้พี่โชคดีนะครับเดี๋ยวผม จะ แปะเลขให้นะครับจะแปะเลขให้ ก็ นี่ฮะแปะตรงนี้นะผมจะไม่เปิดให้นะพี่นะผมจะไม่เปิดให้พี่ไป ลุ้นเอากันได้เลยนี่ฮะลุ้นได้เลยนะผมจะเรียงไว้ให้นะครับ แปะให้ มา EP นี้กอได้เลยนะพี่นะกอได้เลยนะครับผมก็มาแปะให้ดูเลยว่า นี่ฮะตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับ ก็ลังนี้จะไม่ไปยุ่งกับลังที่เปิดเลยนะครับจะไม่ไปยุ่งกับลังที่เปิดเลย นี่ฮะ ก็อยู่ที่พี่ๆเลยฮะขอให้โชคดีครับ นี่ฮะขอให้พี่โชคดีนะครับ มีอันดับ1 ถึง 100นะครับมีอันดับ1 ถึง 100นะครับพี่ๆก็โทรเข้ามาได้นะครับโทรเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะเรียงไว้ให้ นะครับ 85แล้วนิดเดียวพี่นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว อุ้ย นะครับนิดเดียวนะพี่89แล้ว มา อุ้ย นะ100องค์นะครับ100องค์ นะฮะเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะชอบองค์ไหน นะฮะจับจองกันได้ครับพี่จับจองกันได้ เดี๋ยวผมจะเรียงไว้ให้นะครับวางไว้ให้ เราจะอัปเดตให้พี่เรื่อยๆว่าเหลือเลขอะไรกันบ้างนะครับ หรือใครทักมาที่ไลน์ก็ นะฮะ ทักมาได้เลยพี่นะครับหรือโทรมาก็ได้พี่โทรมาก็เลือกเลข นะครับ ไปกันต่อนะครับไปกันต่อ หมดแล้วนะหมดแล้ว นะฮะขอโทษด้วยพี่ EP แรกเลยนะที่ผมมาปิดให้อย่างนี้ EP แรกเลยนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ 99 100โอเคนะเอาละเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่นี่เป๊ะนะครับลองเลือกดูนะครับจำไว้นี่ ครับ100องค์นะฮะ พี่ชอบเลขไหนนะพี่ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับยังไงวันนี้นะฮะก็น้องก็ฝาก EP นี้ด้วยนะครับลองเลือกดูนะครับนะบอกเลยว่าคุ้มทุกองค์พี่คุ้มทุกองค์ทุกรายการนะครับเอานะเดี๋ยวก็ ลุยเลยกันพี่นะฮะชอบใจยังไงก็นี่เลือกเลยเลือกเลขได้เลยนะครับมี1 ถึง 100นะครับนะองค์ละ300 บาท10ลุ้นแถม2นะครับนะวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆท่านอีกครั้งนะครับนะขอบคุณมากที่เข้าอุดหนุนกันนะครับขอบคุณครับ